เล่เข้ามา เร่เข้ามา เล่เข้ามาเลยจ้า <laughs> สวัสดีครับผมตอนนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Garena Free Fire <laughs> เป็นไงมั่งครับผมสวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พี่มีอะไรมาแนะนำนิดหน่อยนั่นก็คือน้องๆเห็นนี่ไหมมุมขวาล่างเนี่ยเห็นปะเห็นปะนั่นแหละเห็นปะมันเขียนว่า God อดัมเรามีการอัปเดต patch ใหม่แบบว่าเป็นการอัปเดตรับเฉพาะตัวอดัมเท่านั้น นี่มันจะมีโหมด God นี่เดี๋ยวพี่กดให้ดูนะดูกดได้จริงๆดูฟังเสียงนะ เห็นป่ะพอเรากดปุ๊บกลายเป็นสีเขียวเลยเห็นป่ะนี่คือเราเปิดโหมด God ของเจ้าอดัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเรากดปิดอ่ะ อ้าวโอ้โหกลายเป็นสีขาวแสดงว่าเราปิดโหมด God คือเราไม่ได้ต้องการให้อดัมเก่งแล้วก็ไม่ต้องใช้ skill อะไรทั้งนั้นแค่เปิดโหมด God ก็โคตรเทพแล้วล่ะครับผมงั้นเอาอย่างนี้นะน้องๆฟังพี่ดีๆนะถ้าอยากให้เข้าไปรุยแล้วช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์หน่อยเร็วแล้วก็กด Subscribe ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปฟรีไฟต่อไปของพี่ด้วยนะครับผมโอเคปะเราไปดูกันดีกว่าว่าอดัมที่เปิดโหมด God เข้าไปเนี่ยมันจะเก่งแบบว่าพวกที่เขามี skill กันได้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขอกดเปิดโหมด God กันนะ มีแต่คนใช้อดัมอะครับผมวันนี้ดูเห็นปะเหมือนบางคนเขาก็รู้นะน้องๆว่าอดัมวันนี้มันมีการอัปเดตโคตรโกงอะครับผมนั่นแหละดูดิโอ้อดัมมาเต็มอะครับผมวันนี้โอ้ยเหนื่อยใจสำหรับคนที่รู้จริงๆสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นณ จุดนี้อดัมของพี่กำลังจะบินไปที่พีคเมืองที่โหดที่สุดในเกม Free Fire นะครับผม ครั้งแรกของเกมเลยลงมาตอนนี้อยากจะได้ฟาร์มาร์ทไว้ในครอบครองซะเหลือเกินไม่รู้ GM จะเปิดโหมด God ให้เราจริงๆหรือเปล่าเอ้ยมีปืนโอ้โหฟาร์มาร์ทนั่นแหละสุดยอดว่ะน้องๆเราโดดเข้าไปตอนนี้ได้อะไรของฟาร์มาร์ทมาได้ magazine มาเพิ่มด้วยนะครับ ตอนนี้มีการยิงกันที่ดุเดือดมากเลยโดดข้ามกำแพงมาพี่เอาไอ้นี่มาเหมือนเป็นเสบียงอะน้องๆที่แบบว่าเป็น skill เฮ้ยได้ฟาร์มาส2กระบอกเหมือน GM จะแบบให้โหมด God ตามที่เราต้องการมาจริงๆเนาะณจุดนี้เราก็เดินไปเพื่อที่จะไปหากระเป๋าที่เรากด skill ไว้ เฮ้ยโดดไปโดดไปนั่นแหละ ตอนนี้คือแบบว่าเราใช้โหมด God เข้ามาก็ผม God อะครับผมวิ่งแบบไม่กลัวใครในพีกอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอสมบัติว่ะน้องๆโอ้ยหมวก3กระเป๋า3เกาะ2ที่เก็บเสียงฟาร์มาร์ทโอ้โหเย็ดเค ไปไปไปเราขึ้นไปรุยกันดีกว่าเรามีของที่แบบโหดมากอะ เปิดโหมด God มาสบายใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเห็นแกนะเจ้าโง่แกไม่เห็นอะไรฉันโอ้เอ้า โดนยิงต่อหน้าต่อตาเลยน้องๆเอาไงดีแสดงว่ามันมีอีกตัวนั่นไงเราไม่ต้องเป็นมังกี้เราก็ศพซุ่มพุ่มไม้ได้ยิง โอ้โห เป็นไงแตกไปดิแตกไปดิมารัดฉันได้ยังไงฉันอุตส่าห์ตามมันมานะ แม่ ไหนไหนไปดูดีกว่าว่าศพมีอะไรมั่งเราต้องอ้าวโอ้โหได้ที่ กระสุนเยอะมากพอเก็บแค่นี้พอเดี๋ยวกระเป๋าจะหนักไปอีกตัวโอ้ได้กระทะมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ตอนนี้พี่ไม่มี ice wall ว่ะน้องๆสงสัยเกมนี้เราต้องวิ่งแบบว่าไม่ต้องใช้ ice wall กันเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับพี่แล้วนี่เห็ดพาร์ทไม่ได้เลยได้เห็ดใหญ่ด้วยเป็นไงครึ่งๆ อร่อยแบบว่ากรุบกริบกรุบกริบเราไปหาตัวยิงกันต่อดีกว่าเนาะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับผมอดัมก๊อตมาแล้วนะครับผมฮัลโหล my friend ยังไม่มีใครอยู่แถวนี้เลย เอาไงดีเนี่ยเราเดินออกไปดูข้างนอกกันดีกว่าเพื่อจะมีคนมาเอ๊ะมองซ้ายเอ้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 ยโอ้โหมียิงจากด้านหลังอีกด้านล่างจะเอายังไงโอ้โหเจอ ice wall หนึ่งอันแต่เราไม่เก็บเพราะเราบอกว่าเราจะไม่เล่นไงข้างล่างข้างล่างยิงสวนมาแล้ว โอ้โหยังไงยังไง กระทะโคเรียคิงโดนดังเป้งๆเลยน้องๆ เอาไงดีวะเอาไงดีเอาไงดีนะจุดนี้เราต้องทำสมาธิแมนแมนใจเย็นๆนะแมนวิ่งไปดูดีกว่าตัดสินใจยังไงเอ้ยเอ้ยเสียงอยู่ขวาเสียงอยู่ขวาได้ยินนะจ๊ะได้ยินนะจ๊ะไหนไหน ยังไงยังไง จะเสียงอยู่ขวาอีกแล้วโดดนั่นไงนั่นไงจังหวะนี้แหละครับผมโผล่หน้าที่หน้าต่างจะหลอกล่อคิดว่าเล่น Dead by Daylight อยู่หรือไงเอาละเอาละเราจะวิ่งไปเราจะวิ่งไปน้องๆเงียบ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 เดี๋ยวพี่ใส่เองเดี๋ยวพี่ใส่เอง แตกครับผมแตกครับผมบอกแล้วว่าแตกแต่เมื่อกี้มันเหมือนมีอีกตัวนั่นไงนั่นไง เข้าหัวไปดี <laughs> ก็บอกแล้วครับผมว่าวันนี้ผมเปิดโหมด God มาคุณจะมาสู้กับผมได้ไงเหมือนได้ยินเสียงรถอยู่ซ้ายมือเอาไงดีเอาไงดีวิ่งไปดูดีกว่าไปไปไปวิ่งไปดูกันดีกว่านะจุดนี้เราวิ่งไปเราต้องรู้ศพก่อนดิ นั่นแหละกระสุนเก็บดีมากอยากได้ยาอยากได้ยาเอาไงดีไม่เก็บดีกว่า ไม่มียาเลยเดี๋ยวไปดูศพนั้นก่อนดีกว่าว่ามันจะมีอะไรให้เรามั่งเนาะ โอ้เก็บลำกล้องไปได้ยาวะน้องๆตามปรารถนาเลย โอ้โหณจุดนี้เราต้องเดินไปกินเห็ดก่อนแต่เห็ดนี้พี่ไม่แนะนำให้กินกันนะเพราะว่ามันโล่งแจ้งในเมืองพีค สดชื่นโอเคตอนนี้พี่วิ่งวนขึ้นมาบนพีคอีกรอบนึงแล้วก็เพราะว่าพี่มีโหมด God ไงพี่ก็เลยไม่ค่อยกลัวใครในพีคสักเท่าไหร่อะนะ ไหนศัตรูอยู่ไหนเนี่ยไหนศัตรูอยู่ไหนโผล่มาให้ฉันเห็นซะดีๆฉันจะยิงก้นนายเฮ้ยเหมือนมีรถ อยู่ทางซ้ายมือของเรานั่นไงเห็นไว้ว่าแล้วต้องเป็นโฟวิล เอาเจ้าหนูจะไปไหนนี่เล็งก่อนเอาโดดลงอาจจะโชว์เหนือไงจึ๊ดๆๆเอายิงตึ๊ดๆโอ้จุกต้นไม้จึ๊ดๆไม่โดนจึ๊ดๆๆโดนกระทะตึ๊ดๆๆๆตายนะตายนะสู้ตายนะโอ้แตกหัวแตกครับผม บอกว่าจะยิงก้นแต่ใส่หัวซะเลยเป็นไงเราเจ้างั่งจะสู้กับพี่เหรอใจอยากเปลี่ยนสกาเหลือเกินเบื่อฟาร์มัสแล้วจับสกาขึ้นมาเป็นไงมีแม็กอะไรพร้อมเวล2ชุดแต่งพร้อมเราไปหารุยกันต่อในพีคดีกว่าว่าจะมีนักเลงจริงหรือเปล่าในพีคอ่ะ ไปหาตัวยิงกันเอ้ยได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถว่ะรถอยู่ขวามือไปดูดีกว่าว่าเขาจะขับรถไปไหนนี่เจ้าโง่นี่มันเกมยิงปืนนะไม่ใช่เกมขับรถเอ็งอย่ามายุ่งกับข้าข้าจะขับของข้า ข้าจะขับเข้าวงอย่ามายุ่ง เฮ้ยโอเคโอเคนั่นไงเอาแบบว่าโฟวิลไประเบิดแล้วตัวไปไหนเนี่ยโอ้ยเสียดายโฟวิลนั่นแน่ฉันเห็นแกอยู่บนหลังคานะเดี๋ยวฉันแป๊บโอ้ยบักโอ้แป๊บหนึ่งแป๊บไอ้หนูแป๊บหนึ่งเล็งมาเข้าหัวไหมเข้าหัวไหมจิ้ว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 เอาจะหนีไหมเอา เขาไม่เข้าหัวโอ้โห GM กำแพงก็ไม่ให้นะนิดเดียวปั๊มยาก่อนเดี๋ยวเราเจอกัน เป็นไง ตายยากจังละพอหนุ่ม เข้าหัวครับผม พี่บอกแล้วว่าพี่นะมันของจริงวันนี้พี่เปิดโหมด God มานะน้องๆไม่ต้องตกใจอะไรทั้งนั้นไหนไหนไหนมีอีกตัวปะตอนนี้เหลือ6นะครับผมผู้รอดชีวิตเหลือ6พีสังหารไปแล้ว5กับโหมด God ของเจ้าอาดัมได้ยินเสียงปืนอยู่ข้างหลังโอ้โหยิงเข้าหลังมาแล้วยังไงยังไงยังไงดี red zone อีกมึงต้องหนีออกมาจาก red zone เดี๋ยวนี้เจ้าโง่ออกมา
กูไม่ออกหรอกออกไปมึงก็ยิงกูดิ
โอเคงั้นข้าหลบมาต้นไม้ต้นนี้ก็ได้ข้ารู้เองต้องมาอยู่แล้วจริงปะ นั่นไงกูว่าแล้วมึงต้องโผล่ยังไงดีโอ้โหเข้าไหลจังหวะนี้ต้องบวกกันแล้วGM แก้ด้วยนะติดต้นไม้นิดหน่อยเนี่ย เอายังไงยังไงจังหวะนี้โจ๊ะจังหวะนี้เอาโจ๊ะ จู้จู้จู้ จู้
Don't stop, baby, let me see you wiggle walk.
จู้ จู้จะสู้พี่จู้จู้จู้แตกครับผม <laughs> ยังอีกไกลน้องพี่มีโหมด God เลือดพี่ลดน้อยอะครับผมจะเอายังไงกับพี่อะ ปั๊มยาโชว์ด้วยเป็นไง ไปไปไปรีบเข้าไปดีกว่าวงเริ่มบีบเราแล้วนะจุดนี้ได้กระสุนมาก็ยังดีโอเคพยาบาลพยาบาล โอเคโอเคฮะเป็นไงได้มา8พยาบาลสำคัญสุดบอกแล้วว่าไม่กลางด้วยไอวอลเพราะเรามีโหมด God ช่วยเราไง ใครจะทำไมอ่ะก็ผมไม่ใช้อ่ะครับผมก็แค่ไอวอลทำไมสู้โหมดอะไรโหมด God ผมได้อ่ะ นี่เป็นไงวันนี้เรามาโชว์โหมด God ตอนนี้ผู้รอดชีวิตเหลือ4แต่เหมือนพี่เห็นว่าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเอาจะหนีไปไหนเอาตุ๊ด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 วัดกับน้องเข้าหัวไป1เมตรจะเป้งไปเลย <laughs> หรือว่าโหมด God เขาแบบว่าทำให้ตัวเรา wind walk ว่าน้องๆคือได้ยินเสียงปืนแต่มองไม่เห็นตัวเราอ่ะ เหมือนเขาจะหันมาสู้นะเมื่อกี้เนี้ยแต่แบบว่า เขาแบบว่าเกรงกลัวแบบหันมาแล้วพี่ wind walk อ่ะ แต่นี่มันไม่ใช่โปรนะยังไงมันก็ไม่ใช่โปรคือมันเป็นโหมดที่เขาอัปเดตมาน้องๆประทับใจมากเลยที่เล่นวันนี้ PQ ไปแล้ว7ตัวนะ น้องๆครับตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิต3คนเอ้ยนั่นไงนั่นไงจริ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 ง อ๋อจะหลบไปไหนโดดอ่ะ เอาแตกครับผม <laughs> บอกแล้วว่าพี่อะก๊อตน้องจะโดดยังไงพี่ก็ยิงโดนนะครับผมตอนนี้เหลือระหว่างศึกชิงเจ้ายุทธภพ 1-1 เท่านั้นหรือว่าผู้รอดชีวิต2คนหนึ่งในนั้นก็เป็นพี่เนี่ยแหละจะเอายังไงล่ะเจ้าหนู เจ้าจะแอบไปไหนข้าก็จะหาเจ้า อยู่ไหนจะออกมาซะดีๆนะจ๊ะนั่นไงว่าแล้วว่าแล้วไหนต้องอยู่ที่นี่ หาที่หลบตื้อแตกครับผม <laughs> ที่หนึ่งว่ะที่หนึ่งว่ะ โอเคครับผมน้องๆคลิปนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่ได้มีการอัปเดตอะไรทั้งสิ้นพี่แค่อยากให้น้องๆทุกคนมาร่วมสนุกกับพี่เท่านั้นเองถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะเราเจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บๆ